ในวันนี้ทางสมช.เองก็จะพูดคุยกับหลายหน่วยงานนะคะเป็นการประเมินผลแล้วอาจจะต้องพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมาตรการเพิ่มเติมอย่างเช่นเรื่องของการประกาศห้ามส่งออกแผงโซลาร์เซลล์ไปยังเมียนมาด้วยหรือไม่และอาจจะมีมาตรการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงไปจนถึงแก๊สหุงต้มด้วยหรือเปล่านะคะเพียงแต่ว่าคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสมช.ก็บอกนะคะว่า เป็นการหารือเบื้องต้นเท่านั้นค่ะแล้วหลังจากนี้จะเอาผลการประชุมไปรายงานกับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงพร้อมคำยืนยันว่ามาตรการ3ตัดและการคุมเข้มพรมแดนเนี่ยจะทำอย่างเต็มรูปแบบไปอีกระยะไม่มีการทบทวนไม่มีการผ่อนปรนในช่วงเวลาอันใกล้นี้แน่นอนค่ะการดำเนินมาตรการที่ผ่านมาเราน่าจะได้เห็นผลที่เกิดขึ้นกันค่อนข้างชัดและอาจจะด้วยแรงกดดันจากความไม่สะดวกทั้งหลายไปจนถึงแรงกดดันจากพี่ใหญ่จากจีนเนี่ยนะคะที่ทำให้ทางกลุ่มกะเหรี่ยงพุทธ DKBA แล้วก็กองกำลัง BGF ออกมาประกาศท่าทีต่อต้านกลุ่มทุนสีเทาที่เป็นต้นตอของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะมีการถึงขั้นขีดเส้นบอกว่าให้ออกจากพื้นที่ภายในสิ้นเดือนนี้แต่ก็ต้องตามกันต่อนะคะว่าท้ายที่สุดจะเป็นได้ตามนั้นจริงหรือไม่แต่สำหรับมาตรการ3ตัดค่ะสิ่งที่ยังคงดำเนินการได้ไม่เต็มที่นั่นก็คือการตัดอินเทอร์เน็ตลักษณะของการขายอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็คล้ายคลึงกับการขายไฟของทางกฟผ.นะคะคือจะมีบริษัทที่เป็นตัวกลางทำสัญญาแล้วก็กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตจากฝั่งไทยไปฝั่งเมียนมาต่อท่อไร้สายใดๆก็ตามทางบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่า NT ค่ะก็บอกว่าต้องการคำสั่งจากหน่วยงานความมั่นคงแล้วทางกสทช.ด้วยเช่นกันนะคะเรื่องนี้ทางเลขาสมช.บอกเหมือนกันว่าอันนี้เป็นนโยบายที่จะต้องให้รองนายกภูมิธรรมเคาะกันอีกทีหนึ่งแหละและในช่วงเวลานี้ก็ใช่ว่าทางกสทช.จะไม่ทำอะไรค่ะเราได้เห็นภาพกันไปเต็มที่แล้วมันอาจจะไม่เร็วทันใจแต่เราได้เห็นการลงพื้นที่แต่ละจุดอย่างที่แม่สอดก็ไปลงพื้นที่จัดการกับเสาสัญญาณมาแล้วฝั่งอรัญญประเทศก็ลงพื้นที่ไปตัดสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเราคุณรัตนกรก็รายงานมาให้ทราบวัน2วันแล้วนะคะหาเจ้าของเส้นไหนที่ใช้ไม่ได้เนี่ยตัดไปเลยและตอนนี้ทางกสทช.เองก็อยู่ระหว่างตรวจสอบปริมาณการใช้งานที่ถ้าเกิดว่าจุดไหนมากผิดปกติก็จะเอามาประกอบการพิจารณาเพื่อตัดสัญญาณไปด้วยค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มีการแสดงความห่วงใยกันนั่นก็คือ การทะลักกลับของกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อาจจะข้ามมาฝั่งไทยรวมไปถึงการคัดกรองคนที่หนีกลับมาได้หรือคนที่ได้รับการส่งกลับมาเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะว่านี่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์หรือเป็นคนที่ร่วมเต็มใจจะร่วมขบวนการกันแน่ คือก่อนหน้านี้ค่ะ BGF เขาก็พูดเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะส่งกลับเหยื่อค้ามนุษย์ต่างชาติอีกราวๆ 1-2,000 คนนะ และอย่างที่เห็นไปก่อนหน้าเหยื่อบางคนอย่างจากเคนยาที่เขาหนีข้ามกลับมาทางฝั่งไทยได้ค่ะ แต่จากข้อมูลขององค์กรพัฒนาเอกชนหรือว่าทาง NGO นะคะที่เขาเป็นคนที่คอยประสานงานช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์ของขบวนการสแกมเมอร์ทั้งหลาย รวมไปถึงสสกนวีสืบแสงค่ะก็ให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้เหมือนกันว่ากลุ่มที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ที่มีข้อมูลค่อนข้างชัดเจนตอนนี้คือประมาณ 6,500 คนค่ะ นี่คือกลุ่มที่ประเทศไทยเราควรจะต้องให้ความช่วยเหลือด้วย เนื่องจากว่าส่วนหนึ่งก็คือมีจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เขาถูกหลอกลวงในลักษณะที่ว่าจะพามาทำงานที่ประเทศไทย แล้วท้ายที่สุดก็ถูกใช้ไทยเป็นทางผ่านค่ะ ในการถูกหลอกลวงไปทำงานในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งการประสานงานเหล่านี้เชื่อว่าน่าจะทำให้ดีขึ้นได้นะคะ เพราะว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอง เตรียมที่จะเปิดศูนย์ประสานงานระหว่างประเทศในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ตามที่ผู้ช่วยรัฐมนตรีด้านความมั่นคงและสาธารณะ ของจีนนะคะเคยได้พูดคุยกับฝ่ายไทยเอาไว้ ศูนย์นี้จะเป็นการรวบรวมแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างกัน แล้วตอนนี้มีการประสานมาอย่างน้อยๆ 2 ประเทศก็คือฟิลิปปินส์กับบังกลาเทศแล้วด้วยค่ะ
เรามีที่ประเทศบังกลาเทศกับประเทศฟิลิปปินส์นะครับ รวมแล้วประมาณ100 คน ซึ่งทางญาติของทาง ประเทศบังกลาเทศและก็ฟิลิปปินส์เนี่ยทางญาติก็ขอความช่วยเหลือมาให้ช่วยติดต่อหรือตรวจสอบว่าบุคคล ที่หายไปได้อยู่ฝั่งนู้นหรือไม่และตอนนี้ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สถานะของเขา
คือตอนนี้ดูทุกอย่างจะมีความหวังอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยน่าจะทำได้ค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดมาตรการ 3 ตัดมันอาจจะเป็นมาตรการเร่งด่วนเฉพาะหน้า อาจจะทำให้คุณผู้ชมได้รับข้อความหรือว่าได้รับสายที่อาจจะเป็นสายหลอกลวงลดลงไปบ้างนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่กลุ่มขบวนการเหล่านี้สามารถหาที่ตั้งหลักปักฐานได้ใหม่ สามารถที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆมาได้เนี่ยไอ้ปัญหาเดิมๆมันก็อาจจะวนกลับมาอีกครั้งค่ะก็เลยมีข้อเสนออยู่เหมือนกันว่าทางบ้านเราเองเนี่ยจริงๆก็ต้องเก็บกวาดบ้านให้ดี โดยเฉพาะกลุ่มเจ้าหน้าที่ที่อาจจะเรียกรับส่วยหรือเรียกรับผลประโยชน์ ที่ เป็นส่วนเสริมของขบวนการเหล่านี้ให้เติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้นะคะก็คล้ายคลึงกับที่ข้อมูลก่อนหน้านี้ที่ทางหม่องชิตูเองก็ออกมาอ้างเหมือนกันบอกว่าเอ๊ะถ้าเขาโดนจับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดเผยข้อมูลการจ่ายส่วยให้กับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดทุกระดับมันก็อาจจะแสดงให้เห็นด้วยเหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะคะแล้วก็น่าสนใจมากที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ว่าทาง DSI อาจจะพิจารณาการออกหมายจับหม่องชิตูแล้วจะมีการเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ด้วยจริงหรือไม่ค่ะ